โอเคครับวันนี้ก็จะมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะวันนี้ก็พี่ก็จะมาพาเพื่อนเล่นฟีฟายในคอมครั้งแรกนะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวพี่ลอง ชวนเพื่อนมากัน เรามาเจอกับไอ้ขยะมูลฝอยนั่นเลยไอ้ท็อปนั่นเองนะครับคุยกับมันฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไอ้ท็อป
เออว่า
ฮัลโหลฮัลโหล เชียร์เล่นในคอมครั้งแรกมึงเล่นเป็นไหมเนี่ย
เล่นเป็นเหี้ยเลยปุ่มไหนยังไม่รู้เลย
มึงตั้งค่าไว้ยังที่กูบอกอะ
ไอ้แบบ
<laughs> มึงตั้งค่าไว้ยัง
original เลยกูอะ
ฮะ
โหลดปุ๊บเล่นปั๊บ
โหลดปุ๊บเล่นปั๊บไอ้เหี้ยปากกูแพ้อีกเลยอีเวน
original เว้ย
อีเวนเลย
เออ
เจอกูในเกม
เรียกว่าฝึก
ไอ้ที่กูพามึงเล่นเดี๋ยวกูพามึง่เล่นมามามา
ใช
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เออว่าไงเพื่อน
เหี้ย เล่นในคอมเกมแรกมึงไส้แตกแน่กูพามึงหนีกัน
เกมแรกเว้ย
เนี่ย
เออมึงโดนเลย
วิทยาลัยเลยเฮ้ยเจอ RUOK ว่ะ
ใช่เหรอ
RUOK มึงรู้จักปะ
เดี๋ยวเจอยูโน่
มึงรู้จัก อยู่โดเหี้ย
เจอยูโน่ ยูโน่เออเจอยูโน่
ดูนะมึงรู้จัก RUOK ป่ะ
ฮะ
มึงรู้จัก RUOK ป่ะ
ดูผ่านๆว่ะไม่ได้รู้จักไม่ค่อยได้ดูบ่อย
เออ RUOK ตัวปลอมหรือตัวจริงวะเนี่ย ติดท็อปบอร์ดครับหนึ่ง
ไหนวะมึง ดูชื่อตรงไหนวะ
มันผ่านมาแล้วตอนกำลังจะโดดอะ
เหรอ
ไอเชี่ย
กู
เกมนี้หนีฟาร์มก่อนมึงเกมแรก
รู้จักแต่ยูโน่ เออเออยังงงปุ่มอยู่ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น เกมแรกโอ้โหยังไม่ยิงหัวกันกระจายเลยไม่ทันได้เริ่มเลย กูยังไม่ทันถึงพื้นเลย
มึงเจอกูจะยิงหัวให้ดู
ถุย
หัวเข่าไอ้สัตว์
เกมนี้แชมป์เว้ยเกมนี้ต้องแชมป์
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ่ะ
ไอสัตว์หมูน้ำตกอี
เออหิวเลยไอ้เหี้ย
กูไม่เล่นละเกมกูไปกินก๋วยเตี๋ยว โอ้ย
เออเลิกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เกมนี้ต้องที่หนึ่งเหี้ยเดี๋ยวลบได้แต้มกูลบ
คิดคู่มันเอาออกมาใช้คู่ไงวะ
ไม่รู้อ่ะกูก็ไม่เปลี่ยน ก็ออกมาใช้ปืนเดียวนั่นแหละ
เหรอแต่กูเห็นมันถือคู่ไม่ใช่เหรอวะ
คิดคู่มึงเงี้ยครับ มันก็ถือคู่แหละ
กูก็เห็น ไม่ใช่แต่กูเวลาออกมามันออกมาแค่
ยา
อะไรวะออกมาแค่ปืนเดียว
เฮ้ยมึงไปหาฟาร์มกัน
2,000 years later.
โอ้ แล้วคืนนี้กูจะได้นอนไหมเนี่ย
ถ้ากูเล่นไม่เป็นแต่กูเล่นไม่เป็นมึงอย่าเล่น
เฮ้ยมีคนไอ้ทอมมีคน
ทิศไหน
ทิศบุรพา ไอ้โดนหัวหนึ่ง
บุรพาอีกอะละพาไหนวะรู้จักแต่โหระพา
ข้างล่างมึงอะ
ไหนแล้ว
ข้างล่างมึงชั้นหนึ่ง
ได้ยินแล้ว
เฮ้ยไอ้โอ้สองควง อีท็อปมามันเจ็บแล้วลงมามึงโดดลงมาดิไอ้เว้ย
เดี๋ยวที่
มึงช่วยกูหน่อยไอ้เหี้ยมันมาซับกูแล้วมันมาซับกูแล้วมึงโดดลงมาดิมึงยิงมันดิเออไอ้เหี้ย
กูงงอยู่ตรงไหน โอ้ ยเหี้ยมันอยู่ไหนกูไม่รู้
กูมันไม่ตายแม่งกูงัดไม่ขึ้นอีเวนล็อกตัว
ไอ้สัส เหี้ย
หาแรกแต้มกูก็ลบแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ย เอ้ยเกมแรกเพื่อนใจเย็นวอร์มเกมแรก
เหี้ย อะไรเนี่ย
ยังงงปุ่มอยู่ยังงงปุ่มอยู่
โอ้โห -11ไอ้เหี้ย
ใจเย็นยังงงปุ่มอยู่เพื่อน
Nice.
ไอ้เหี้ยเกมสองไอ้สัตว์
เฮ้ย มาดิไอ้เหี้ยเมื่อกี้วอร์มไปสัตว์บอกให้มึงยิงมึงไม่ยิงมันนะ
แม่งลงหนีก่อน เธอบอกเหี้ย โดดไม่ถึงเดี๋ยวไปลงสีดีกว่าหนีไปลงสีดีกว่าบอกว่าจะไม่มีคน หนีฟ้าไป
ไปสีข้าวเหรอ
เออกูหิวข้าวเนี่ยข้าวกูยังไม่ได้กินเลยนะมานั่งเล่นเกมกับมึงเนี่ย
ปากออกเลยอะไรงั้น
เดี๋ยวกูพามึงไปก่อน
2,000 years later.
เออ
ไอ้เหี้ยมีคน
ช่างแม่งไหน
ตรงแอร์
ยิงมันดิยิงมันดิ
มันตั้งไอ้ ศาสตร์มันตั้งไอ้ศาสตร์เลยอ่ะ มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
จอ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 
เอาดิมึงเจาะเดี๋ยวกูเจาะให้มึงยิงเดี๋ยวกูเจาะให้
เฮ้ยมันเป็นหญ้าเป็นหญ้า เฮ้ยปืนก็ไม่มีสโคป
เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมมันมีไอวอลหลายอันจังวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้มันอยู่ไอวอลกลางอันกลาง
มัน drop ของมัน drop เยอะ เนี่ยเรากูไม่มีแอลไม่มีระเบิดไม่มีเหี้ยอะไรเลย
หมดแล้ววะเพื่อนกระสุน มีแต่ลูกสองเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ เล่นแม่งเล่นแม่งเลยเรามาสอง
เอาดิเอาดิ
อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันหนีไปไหนวะ เฮ้ยมันแปลงเป็นหญ้า ไหน ข้างบนเหรอ
นี่ข้างล่างข้างล่างเจอแล้ว
มันวิ่งลงทะเลวิ่งลงทะเลกระทืบมันกระทืบมัน ไอ้เหี้ย
ไม่มีปืนเพื่อน
ฮะ
กูไม่มีปืน
ไหน อยู่ไหน
เนี่ยหลังต้นมะพร้าว
เล่นแม่งเลย
เอาดิ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ฝึกวิชามาอยู่กูอะ วิชาการ
โอ้ย What the fuck ไอ้เหี้ยมีสไน ไอ้เบน ไอ้ดาวยิงมา
เรียบร้อย
โอ้ดอกอย่างกูตายเลยเวนโอ้โห
อะไรของมึงเนี่ยเออ่นั่งสบายเลยแบบ
นี แอกเลยแอกเลยสัสเอ้ยโอ้ กูโดนคาอีเวนทีเดียวตายเลย เนี่ยมึงห้าวไอ้สัตว์ โอ้โหโวยเอ้ย เอีย
วิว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 อะไรเงี้ย สาวนี้ต้องขึ้นแล้ววิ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 ว
เฮ้ยเฮียเอาหน่อยเว้ยเกมที่สาม สัตว์ แม่ง
เฮียเมื่อกี้จ่อยเลยสัตว์เมื่อกี้จ่อยเลย
ลบทุกเกมเลย
เฮีย
เฮียหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวพามึงหนีก่อน ไปหอดูดาวดีกว่า
เอ้ย
หนีไปหอดูดาว
หนีไปก่อน
กูอยากลงวงฟ้าว่ะ
กูไม่เก่งไอ้เหี้ย
เชื่อใจกูอยากลงวงฟ้า แม่งได้ของไม่ได้ดีไปดีกว่า มึงจะโจถึงไหมเนี่ย ไม่น่าถึงว่ะเดี๋ยวพี่ดีอยู่ตรงไหนวะ
2,000 years later.
พยายามอยู่ละเกมนี้ต้องที่หนึ่งเว้ย
เนี่ยลงนี่เลยเนี่ยหลังคาซ้ายเนี่ย
โน่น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  ไปโน่นไปโน่นไปโน่น
ไปไหน
มึงเห็นไหมที่ดีน่ะเฮ้ย
มึงเห็นคนไหมเนี่ย
เอ๊ะมันได้ปืนชิบหายแล้ววิ่งไอ้เหี้ย
มึงพากูมาไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงหาปืนก่อนมึงหาปืนก่อน
เก็บปืนสู้ เก็บปืนสู้แล้วกู
โอ้ปืนยิงยาอีเวน โอ้ยตาย เอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อยกูได้ข่าว นะครับข้างหน้าก็มีคนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหนีก่อน เหี้ยเดือด
หนีไป
หนีเลยหนีเลย
เจอกู มาดิมาดิโผล่หัวมาดิ แตกหัวแตก
ใช่เหรอ
เออ
มันอยู่ไหนวะ
ขึ้นมาขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน
กำลังขึ้นกำลังขึ้นใจเย็น
เอ้ามาคนเดียวอ่ะแตกเลย
เมื่อกี้มีคนลงอีกอะ โอเค เฮ้ยคาตายจะบอกกูราคา ไม่ใช่กูจะโดนยิงนะ เหี้ย ไม่ยาครับ กูก็ไม่มีกูก็ต้องมาขอมึงเอายาไงวะใช่ไปยิงยายิงดิ เอามีคนมึงอย่าห้าวอีเวน ตรงไหนเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไม่ได้ไปไม่ได้ไป เดี๋ยวเดี๋ยว หลังรถบรรทุก เออรออยู่ รออยู่รออยู่ รถบรรทุกข้างหน้ากูนะสอง วิ่งละวิ่งละ รอวิ่งก่อนนะเดี๋ยวนี้กูยังไม่เห็นเอาละแต่มึงลองยิงให้วิ่ง อยู่ข้างรถบรรทุก ไม่โผล่เลย
เอาไงเอาไง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
กบปะล่ะประกบ
โผล่มาหน่อยโผล่มาหน่อยโผล่มาหน่อย เออแตก
เฮ้ย สุดยอดว่ะ
ไอ้เชี่ย จอมยุทธนัดกันเนี่ย
เฮ้ยมึง
ลองกันที่ดวงไอ้ดอกเดียว
เวียนอยู่ว่ะ
ไอ้เชี่ยไม่มียาโอ้ยตายกูตาย
ยาวิ่งไปเลยมึงหายาเลยเดี๋ยวก็มี
น่าจะไม่มีคนละไอ้ตัวฝั่งโน้นมันโดดหนีไปละ
เออเออ
เอาไปเลยกูเล่นเล่น ไม่มีหมดนะหมดสามแล้ว เก็บมันเยอะไอ้วางเดียว ไอ้วางทำไมวะเดี๋ยวกูหาตุ๊กตาหน่อย
บอก เฮ้ย มีคนยิง ทางไหนวะ
ตรงไหน
ข้างหลังข้างหลังกูข้างหลังกูทิศอีทิศอี
ไหนวะ
เชียร์ข้างบนน่ะ บนเคนบนเคน ออกมาดิออกมาดิ
อ๋อ เคนเหลืองใช่ไหม
อ่าหน้าตรงบันไดขึ้นไปอะ
โอเค เห็นละ เห็นละเห็นละเห็นละ
ไอ้เหี้ยมันไม่ออกมาวะ
ขึ้นมามันเอาไปเอามันยังไง เรามันลงมาอยู่นอกวงเว้ย อยู่นอกวงอะไรอยู่ในวง กูดูเพื่อนไปก่อนเผื่อมีเพื่อน แล้วเด็กว่ามันว่ากูไม่มีไอ้วอ
เอาไหมเอาไหม
มันแปลงเป็นนั้นเลย มันอยู่ที่เดิมอ่ะมันแปลงเป็นหญ้าเนี่ยข้างล่างแล้ววิ่งไปตรงมือตรงมือ ข้างหลังมึงอะ
หลังมึงอะ
ไอ้เหี้ยกูไม่มีปืนชาร์จ มันอยู่ไหนแล้ววะ
ข้างหลังมึงเนี่ย
ใจเย็นดิใจเย็นเย็น ไหนแล้ววะเฮ้ยนี่
จะเอากับกูเหรอเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
ไอ้ท็อปไอ้ท็อป ไอ้เหี้ยกูไม่มีปืนชาร์จ
เพื่อน
มาเข้ามาก่อนชุบก่อน
อะ
เหี้ย เฮ้ย
ตั้งไอวอลได้ไหม
ไม่มีเอวอไม่มีเหี้ยอะไรเลยหนีก่อนหนีก่อนโอ้ยกูแตกไอ้สัส โอ้ยอีเวนเอ้ย
ไม่มีปืนชาร์จเลยเหรอมึงเนี่ย
ไม่มีปืนชาร์จไอ้ขี้ โอ้กูไปหน้าอะไรเหี้ยไอ้วอลก็ไม่มีจะสวนมันยังไงโว้ยเอ้ยแต้มกูลบอีกแล้วอีเวนเอ้ยโอ้ยบวก20โอ้ยตายอีเวน พอเลยพอเลย กูไปฝึกมาใหม่ก่อนอีเวนห้าวเหลือเกินไอ้สัตว์ยิงไม่เป็นอะ โอ้ยเอ้ยอุตส่าห์ได้คาคู่
เอาแล้วเอาเขาเรียกว่าลองปืนนะเพื่อน
เฮีย